จับหลัง
ครับ
ตรงไหนคุณตา
ลูบหลังเขา
แป๊บหนึ่งนะ
ครับ ลูบหลังอย่างนี้มันก็ เขาก็เอ็นให้แหละวัว
เอ็นก็คือ
คือเขาขึ้นนั่นแหละเขาพร้อมที่จะให้ตัวผู้ขึ้นเลย
อ๋อคุณตาจับหลังแล้วมันจะแอนลงงี้
ครับถ้าเขาขึ้นแรงๆก็จับหลัง
วัวก็จะเอ็นหลัง
ครับ
อันนี้คือเป็นสัตว์นะ
ครับ
แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นสัตว์เนาะ
อันนี้ท้อง 2-3 เดือนครับ
ครับผม ก็คือไม่ร้องไม่ปีนกันแต่มีน้ำเมือกไหล
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณตาก็มาจับด้านหลังตรงเมื่อกี้เนาะ
ครับผมก็เปิดดูมันว่าอะไร
ดูทำไมครับ
ถ้าบวมก็แสดงว่าจริงใช่ของเขา
อ๋อ
อันนี้เชื่องเชื่องแต่มันเห็นคนแปลกเขา วัวพวกนี้เชื่องหมดแหละ
ครับผม
เขาเอาขนมันไปขายแล้วแบบ แต่วัวมันก็ไม่ใช่ว่ามันผอมนะวัวมันก็อ้วนนะแต่เขาบอกว่า
อ่า
ขนมันน่ะยาวเกินเขาว่า ผมยังงงเหมือนกันทำไมว่ายาวเกิน
เขาบอกว่าขนยาวเกินเฮ้ย
ครับ ขนมันฟูเขาว่า
เกิดมาไม่เคยได้ยินนะ
โอ้ผมไม่เคยได้ยินหรอกเพิ่งได้ยินนี่แหละ
แล้วคุณตาบอกเขาว่ายังไงครับ
ผมยังงงเลยผมไม่เกลียดพูด
เขาพยายามหาตำหนิ
ครับ
เพื่อที่จะมาตีราคาวัวเรา
ครับ
อ๋อ
แต่ผมยังงงเลยมันเกี่ยวอะไรกับขนผมยังงงเลยเอาเนื้อไปขายกันเขาไม่ได้เอาขนขาย
อืม
ผมเลยโอ้เกลียดพูดดีกว่า
<laughs> แต่ว่าขายไปเรียบร้อยแล้ว
ขายแล้ว
มาจากตัดหญ้าเนาะ
ครับ
เห็นไปเร็วมาเร็วจังเลยครับคุณตา
อ๋อครับ
ไม่ถึง30 นาทีนะ
ครับ
อันนี้ไปตัดที่ไหนครับคุณตานี่
อ๋อตามทุ่งนาครับลงทุ่งนาครับครับ
ตามทุ่งนาเลยนะ ต้องแบกไหมครับคุณตา
ไม่เลยครับโกยาวครับ
อ๋อ วัวของคุณตากี่ตัวครับนี่
9ครับ
9 ตัว
ครับ
ได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับนี่
ขายบ้างแล้วครับ
ถูกหรือแพงครับ
มันก็ ราคาก็เหมือนว่าแหละมันก็ถูกอยู่แหละ มันก็หายไปเกือบครึ่งครับ
แต่ว่าจำเป็นเนาะ ขายไปเกือบครึ่งเลย
หายไปเกือบครึ่งจริง
หายไปเกือบครึ่ง
ครับ
อ๋อ
12,000เหลืออยู่ 6,500 อย่างนี้
12,000เหลืออยู่ 6,500
ครับ
ขายไปเรียบร้อย
ครับ
จำเป็นจริงๆเนาะคุณตาเนาะ
มันเยอะมันสู้ไม่ไหวเหมือนกันแหละหญ้าวันหนึ่งก็เยอะแยะ
ครับผม แสดงว่าตอนนี้เลี้ยงให้พอดีกับกำลัง
ครับครับครับ
อ๋อตอนนี้คุณตาจะเอาหญ้าให้วัวเนาะ
ครับ
อ่ะเชิญเลยครับคุณตาเข็นไปได้เลยครับหรือว่าแบกไปให้มัน
ผมไม่ได้แบกใส่ให้เลย
อ๋อเอาไว้กับพื้นอย่างนี้เลยนะ
ครับครับ
ไม่มีรางหันไม่มีอะไรนะ
เพราะคอกมันเยอะเกินมันเต็มคอกหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไอ้ในคอกก็มีไอ้หลัง
วั วล้นคอกเนาะ
ครับ แรกว่าจะถ้ามันแพงก็จะขายออกให้เหลือน้อยๆอยู่แต่อันนี้มันถูกเลยไว้ไป
อ๋อ อดทนไปก่อน
ครับ
<laughs> คิดว่าจะมีราคาไหมคุณตา
ผมสงสัยว่าจะขึ้นอยู่แหละอาจจะขึ้นอยู่แหละ
อาจจะขึ้นนะ
ครับครับ
พอมีกำลังใจเนาะคุณตา
ครับครับ
ครับผม อันนี้คืออาหารเย็น
ครับตอนเช้าให้แล้ว
ตอนเช้าให้กินอะไรครับคุณตา
ก็หญ้านี่แหละครับ อันนี้2 รถวันละ2-3 รถ
โอ้โหให้กินเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกัน7 เดือนแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย
7 เดือนแล้วที่ทำอย่างนี้นะ
ครับ7 เดือนเต็มเลย
ไม่ต้องทำหากำไรเนาะ
ครับ มันเลี้ยงมานานแล้วต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ มันก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆเหมือนว่านั่นแหละ
เลี้ยงมานานแล้ว
ครับ
คุณตาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
20 กว่าปีครับ
20 กว่าปี
ครับ
เริ่มต้นนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับคุณตา
พวกเล่นั่นแหละครับ
ชาโลเล่นะ
ครับ ส่วนมากมีแต่เล่ครับ
ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
อ๋อก็วัวเนื้อนะครับ
อ๋อ
วัวเนื้อก็ต้อง มันไม่มีที่ว่าจะมีวัวสวยงามหรอก
ไม่ต้องเน้นเลยใช่ไหม
ครับ
เน้นวัวเนื้อดีกว่า
ครับ
วัวสวยงามนี่ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
ครับ
เพราะอะไรครับคุณตา
อ๋อก็เพราะมันต้องลงทุนเยอะเนาะวัวสวยงามมันให้กินดีอยู่ดีเนาะ
อืม
ถึงมันจะสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
วัวพวกนี้มันกินธรรมชาติ เลี้ยงอย่างนี้แหละเลี้ยงธรรมชาตินั่นแหละครับ
ครับผม คือถ้าวัวสวยงามนี่ต้องกินต้องบำรุงเช็ดถูทำความสะอาดเนาะ
ครับ
<laughs>
มันต้องกินแต่พวกข้าวโพดสับหัวอาหารนี่ มันต้องลงทุนเยอะมาก
ครับผม แล้วของคุณตาลงทุนเยอะไหมครับวันหนึ่งนี่
ก็ ค่าน้ำมันก็วันหนึ่งก็หลายบาทอยู่เลย
ถึงไหม50 บาท
เกินครับ
เกินใช่ไหม
ครับ
อุ้ยผมว่าไม่ธรรมดานะ
วันหนึ่งก็เกือบประมาณ60-70นั่นแหละ
อือหือ
ไอ้นี่จะค่าเรา ค่าน้ำมันรถเราไปตัดอีกลงไปก็100
ตะ
วันหนึ่งก็ 100วันละ100ครับ
ตีตีไปร้อยวันละ100แล้วกันเนาะ ครับผมอันนี้วัวกระโดนเหรอครับ
อันนี้วัวของหลานชายเอามาฝากมันไม่มีลูกแล้วแหละอายุเขาเยอะ
ทำไมครับ
เยอะจริงๆ
รู้ได้ไงว่าเยอะจริงๆครับคุณตา
โอ้นานจริงๆ30-40 ปีมั้ง
แม่วัวตัวนี้นะ
ครับ นี่ลูกหลานเขาทั้งหมดนี่พวกนี้
โอ
ชุดนั้น
้ วัวกระโดนเรามันอายุยืนยาวขนาดนั้นเลยนะ
นานจริงๆคนครับ
ทนไหมสายพันธุ์นี้เนี่ย เท่าที่สัมผัสนะ
ครับ
มันมีข้อดีอะไรบ้างครับวัวกระโดนนี่
ก็ลูกปีละตัวมันว่านั่นแหละครับ
ครับผม
แต่นี่ลูกเขาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่ มันกระโดนแต่แม่เหมือนว่านั่นแหละเพราะเราใส่พ่อพันธุ์ใหญ่เนาะ
อ่า เชื้อ ครับผม
ลูกมันออกมาก็ใหญ่อยู่แหละ
อ๋อ
นั่นลูกเขาตัวหนึ่ง
ครับผม
นี่อยู่ตัวดำๆนี่ตัวหนึ่ง
แสดงว่าวัวที่นี่เริ่มต้นจากวัวกระโดนเลย
ครับชุดนี้มันวัวกระโดนแต่ชุดนั้นวัวพัน วัว เล่เลยตัวนะ
ครับผม
เล่ผมเอามาใส่มั่นนะนั่นตัวขาวๆนะ
อ๋อ แสดงว่าวัวกระโดนมาผสมวัวดีๆก็ไม่เสียหายเนาะ
ครับ
ประหยัดเหมือนกันนะคุณตาเนาะ
ครับ
ไม่ต้องซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยง
ใช่อยู่มันก็ไม่ใช่ว่าตัวมันเล็กเท่าไหร่หรอกมันก็พอจะเลี้ยงอยู่แหละ
ครับผม โอ้โหผูกเป็นจุดๆเลยท่านผู้ชมครับ อืม อ๋อนี่คือรางอาหารนะครับนี่
ครับแต่ผมไม่ได้ใส่ให้กินงั้นเลย
อืม
ตามธรรมดาผมใส่กับท่อนั่นแหละ
อืม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับคุณตา
มันก็เหนื่อยอยู่แหละเพราะทำงานด้วยเลี้ยงด้วยมันก็ท้ออยู่แหละเหนื่อยครั้งนึงท้อแต่ไม่รู้ทำไงมันก็ต้องเลี้ยง วันนี้ค่ำนั่นแหละ
ครับผม แต่พูดถึงว่าขาดทุนผมมองก็ไม่ขาดทุน
มันไม่ขาดทุนหรอกครับเพราะผมไม่ได้ซื้อวัวมาเลี้ยงเนาะ
อืม
มันมีแต่วัวลูก
ลูกคอก
คอกครับ
ครับผม
ใช่
แล้วก็ค่าน้ำมันก็
ครับ
วันละ100นะคุณตา
วันละ100เดือนละ 3,000 อ่ะ
มันก็พออยู่ได้เนาะ
มันก็พอจะอยู่ได้เลย
แล้วขี้วัวขี้อะไรได้ขายบ้างไหมครับนี่
ขายได้เยอะอยู่นะครับปีหนึ่งครับ
ขี้วัวนะ ปีละเท่าไหร่ครับคุณตา
เกือบเท่าวัวตัวหนึ่งเลยถ้าทุกวัน
<laughs> เกือบเท่าวัวตัวหนึ่งนะอ๋อ
ขายได้เยอะอยู่ อันนี้ลูกอ่อนมันปล่อยไม่ได้
ทำไมครับ
ลูกให้2 เดือนกว่า3 เดือน นี่
โอ้สวยนะคุณตาผสมอะไรมานี่
อันนี้บีมาเตอร์ครับ
หลังๆมาเล่นบีฟบ่
ครับ2 ตัวนะ
ทำไมถึงอยากจะเล่นบีฟมาสเตอร์ครับ
อ๋อ ชอบมันร้อนมันทนร้อนดี
คนร้อนดี
ครับ แล้วมันโตเร็วด้วยสาย ลูกโตเร็วจริง
อันนี้เห็นกับตาแล้วนะ
ครับ
ว่าบีฟมาสเตอร์นี่ทนร้อน
ครับแล้วโตเร็ว
โตเร็ว แสดงว่าจากนี้ไปน่าจะเป็นสายพันธุ์นี้เนาะ
ครับ
คิดว่าอย่างนั้นไหมครับคุณตา
เล่นเกือบทุกสายพันธุ์แหละ
มีอะไรบ้างที่เลี้ยงมาแล้วบ้าง
มันบรามันไอ้ตัวเมื่อกี้น่ะลูก KF31 นั่นน่ะตัวฝั่งนั้น
ครับผม มีบรามัน ชาโลเล่
ครับ ครับ
วัวกระโดน
ครับ
บีฟมาสเตอร์คือที่ผสมบรามันนี่คืออยากได้โครงสร้าง
ครับ ลองเดินเจอ
พอเราได้โครงสร้างนี่เราจะทำยังไงต่อครับทีนี้
ผมก็เลือกเอาสายพันธุ์ไหนที่มีเนื้อนั่นแหละเอามาใส่พวกเล่
อ๋อพวกเล่ใช่ไหม
ครับ ให้กระดูกมันได้ใหญ่กว่า
ครับผมหนึ่งเน้นกระดูกใหญ่ก่อนเนาะ
เน้นครับ ผมจะเน้นกระดูกใหญ่กว่า แต่
แม่บล็อกควรจะเป็นวัวที่มีกระดูกใหญ่
ครับนี่เหมือนกับพวกนี้
ครับผม
กระดูกเขาได้หมดนะ
พอกระดูกใหญ่ปุ๊บนี่เราก็มาใส่เนื้อ
ครับ
ใส่พวกชาโลเล่เนาะ
ครับ
หรือไม่ก็เป็นบิฟมาสเตอร์
ครับ
อ๋อ
ถูก
อันนี้ไปดูที่ไหนมาครับสูตรนี้นี่
อ๋อผมก็เล่นของผมอย่างนั้นแหละผมชอบอย่างนั้นเองเนาะผม
อืม
คนแบบนั้นแหละ
ครับผม
จะพัฒนาของผมไปเรื่อยๆของผมงั้น
อืม
แต่เรื่องว่าเน้นน่ะผมจะเน้นเนื้อนั่นแหละวัวเนื้อนั่นแหละ
ครับ ครับผม
เพราะวัวเนื้อมันจะมีราคาดีกว่าเนาะเราพูดจริงๆไปแถวบ้านนอก วัวไหนที่จะขายมันก็ต้องขุนให้อ้วนก่อนมันว่านั่นแหละ
ครับผม
นี่มันก็ผมขายออกไปหลายตัวอยู่
ชุดนี้นะครับคุณตา
ครับ
โอ้แต่ว่าวัวของ
ปีนี้ขายไป4 ตัว 5 ตัวแล้ว
คุณตานี่ผิวสะอาดดีเนาะ
อยู่ในคอกเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ผมเอาออกมาให้กินหญ้าเย็นก็เข้าคอกหมด
ผมว่า
ผมให้นอนคอกด้วย
ฮะ
ให้นอนกับคอกอันนี้
เดี๋ยวนะคุณตา
ครับ
ตอนเย็นเนี่ยเอาออกมากินข้างนอกอย่างนี้
ครับตอนเช้าให้อยู่อย่างนี้
ทุกวันไหม อืม
พอ นี่ก็เข้าคอกหมดเลยมัดอยู่กับคอกหมด
อ๋อแต่ว่ากินให้กินเหมือน
กินข้างนอกคอกครับ
ผมว่ากินอย่างนี้ดีนะ มันโล่งมันสบายนะผมว่านะ
ใช่อยู่ก็ อันนี้คือ7 เดือนแล้ว7 เดือนที่ยังไม่ได้ออกไปทุ่งนาเลย
ก็คือให้กินอย่างนี้เลยนะ
ครับ ยังอีกนั่นยังอีกตัวหนึ่ง
อ๋อต้องเอาตัวนี้ออกด้วย
ไม่ครับอันนั้นให้กินกับคอกเลย
อ๋อ
นี่ก็ จะ หมดชุดนี้ก็สั่งมาอีก
ฟางนะครับ
ครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็หมดแล้วนี่
หมดเรียบร้อยแล้ว
หมดจนหาไม่ได้อีกแล้ว
ทำไมถึงว่าหาไม่ได้คุณตา
มันแพงเนาะสู้ไม่ไหวก้อนละ55
อ๋อ
บาทเอง
โอ้
มันก็ ดูไปมันก็ไม่น่าให้กินเนาะ
มันสูงขนาดนั้นเลยนะครับ
โอ้สูงขนาดนั้นจริงๆ
ฟางก้อนละ55 บาท
5 บาทอะ
อือหือ
ไอ้บางเจ้า50 บาท
50 บาทนี่คือว่าถูกแล้วใช่ไหมนี่
มันถือว่าแพงแล้วแหละผมไม่ว่าถูกตก
ไม่ไม่ ไม่ใช่คือ50 บาทนี่ถูกกว่า55แล้วใช่ไหม
ครับ ถูก
<laughs> ถูกกว่า55นะ
บางเจ้าโอ้ยอม อัดมาก้อนละ14-15 บาทเนาะ
ขายก้อนละ50 บาทเลยโอ้โหก้อนละ55เลย
มันก็แพงเกินเนาะ
อืม
พูดไปผมก็ไม่ได้เข้าใครออกใครดอก
ครับผม
ไอเราขายวัว8 ตัวยังไม่ได้ค่าฟางเลยจะพูดอย่างนี้
อืมใช่ครับคุณตา
ใช่ไหมล่ะ
เออคำพูดนี้ดีนะครับนะ ขายวัวยังไม่ได้ค่าฟางเลยนะ
ค่าฟางเนาะจริงผมหมดค่าฟางเยอะแยะ แต่เหมือนกับว่าอะไรมันก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆของผม
อืม โอ้ผู้ชมครับคุณตานี่ใจสู้เหมือนกันนะ รู้นะครับว่าเลี้ยงไปนี่ มันยากที่จะได้นะคุณตาเนาะ
ครับ
แต่ก็ต้องทนเลี้ยงเนาะ
มันก็ต้องทนเลี้ยงมันว่าอะไรเพราะเราเลี้ยงเขามานานแล้ว
ครับผม
มันก็
แสดงว่าวัวเวลาเอาเข้าคอกนี่คุณตามัดเป็นจุดๆเลย
ครับ อันนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ท้องใกล้จะคลอดผมก็ไว้ต่างหาก
อ๋อ
ผมให้ใกล้กันกลัวเขาชนกัน
ครับผม
ครับแต่ตัวนี้อายุมากกว่าเขาจริงๆ เกือบ30 กว่าปีเกือบ4 ตัวนี้นะ
ให้ลูกปีละตัวปีละตัวเลย
ครับมันเพิ่งไม่มีปีที่แล้วกับปีนี้แหละหมดผมผสมยังไงก็ไม่ติด
อ๋อ ครับผม
หมดไปหลายพันอยู่นั่น
อืม
ผสมน้ำเชื้อก็ไม่ติดผสมที่สดก็ไม่ติด
น่าจะหมด
อาจจะหมด
ครับผม
แต่หมอบอกว่ามันมีหมด ถ้าเขาสมบูรณ์เขาก็มีอีกแต่นี่คือเขาไม่มีเลย
แต่มันก็ไม่ได้ผอมนะ
ไม่พร้อมหรอกครับรุ่นเขาน่ะตายหมดแล้ว จริง
<laughs>
เหลือตัวนี้แหละ
อ๋อ ทำไมคุณตาไม่ขายครับหรือว่าไง
เขาว่าให้ตายเลยให้ตายอยู่กับคอก
โอ้ สุดยอดนะคุณตา
ฝังเอาเลยเขาว่าอย่างนั้น
สุดยอดเลยนะคำพูดนี้นะ
ครับ ครับ
ก็คือเลี้ยงอย่างดีนะแต่ว่าถึงเวลาก็ไปก็
ครับ ก็แล้วแต่ครับ
ไปเลย ไม่ขายไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ขายไม่อะไรทั้งสิ้น
ฝังดินทิ้ง
ครับ
ทำไมอะไรทำให้คุณตาคิดอย่างนี้
ก็เขาเจ้าของเขาให้อย่างนั้น เขาจะเอาพระมาสวดให้
อืม โอ้โห
จริง เขาไม่ให้กินด้วยเขาไม่ให้อะไรเลย
อ๋อ
มันเหมือนกับมรดกเขาก็ผมก็ไม่รู้หรอก
ครับผม
แต่เขาก็บอกอย่างนั้นแหละเขาบอกว่าถ้าตายก็บอกเขาเขาจะเอาพระมาสวดให้
อืม
ทำนี้ฝังให้แต่
ครับผม
อาจจะวัวมรดกเขาแหละ
ครับผมน่าจะเป็นวัวต้นตระกูลเนาะคุณอาเนาะ
ครับครับ
ครับผมตาครับ
ครับ
ที่เขาบอกวัวราคาถูกราคาถูกนี่คุณตาคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เนื้อก็ราคาเหมือนเดิมนะ ผมก็พูดไม่ถูก ผมก็ปั่นหัวเหมือนกันผมก็ซื้อเนื้อมากินงานกิโลละ300 เป๊ะ
เนื้อที่คุณตาเคยได้ทานนะ
ครับ
โลละ300เลยนะแต่ว่าวัวตัวนี่ถูกมาก
ครับ ถูกมาก
ที่คุณตาเจอราคาถูกนี่ถูกเท่าไหร่ครับคุณตา
ถูกที่สุดเลยที่ขายมาใน 6,500
ตัวขนาดไหนครับ
ตัววัวประมาณขวบ2 เดือน
เท่าตัวนี้ไหม
เท่าไอ้ตัวแดงอยู่นั่น
เท่าตัวแดงข้างหลัง
ลูกตัวนั้นแหละครับแต่ใหญ่เท่านั้นแหละ
อ๋อ ครับผม
เล่ขายได้ 6,500
เขาบอกไหมครับว่าทำไมถึงได้ราคาขนาดนี้
เขาบอกว่าขนมันเยอะเกินกว่า ผมยังงงเขาเอาขนมันไปขายหรือแบบนั้น แต่วัวมันก็ไม่ใช่ว่ามันผอมนะวัวมันก็อ้วนนะแต่เขาบอกว่า
อ่า
ขนมันน่ะยาวเกินกว่า ผมยังงงเหมือนกันทำไมว่ายาวเกิน
เขาบอกว่าขนยาวเกินเฮ้ย
ครับ ขนมันฟูกว่า ผม
เกิดมาไม่เคยได้ยินนะ
ไม่เคยได้ยินหรอกเพิ่งได้ยินนี่แหละ
อ่า แล้วคุณตาบอกเขาว่ายังไงครับ
ผมยังงงเลยผมไม่เกลียดพูด
อืมเขาพยายามหาตำหนิ
ครับ
เพื่อที่จะมาตีราคาวัวเรา
ครับ
อ๋อ
แต่ผมยังงงเลยมันเกี่ยวอะไรกับโขนผมยังงงเลยเอาเนื้อไปขายกันเขาไม่ได้เอาโขนขาย
อืม
ผมเลยโอ้เกลียดพูดดีกว่า
<laughs> แต่ว่าขายไปเรียบร้อยแล้ว
ขายแล้ว
คุณตาเนี่ยไม่ชอบเลี้ยงวัวตัวเล็ก
ถูกผมพัฒนามีแต่วัวตัวใหญ่ๆ
เพราะอะไรถึงไม่เลี้ยงวัวตัวเล็กครับคุณตา ในความรู้สึกของเรานะ
คือการ ผลผลิตมามันไม่เหมือนกันเนาะตัวใหญ่มันก็ได้แพงหน่อยเนาะตัวเล็กมันก็ได้ถูกกินก็เหมือนกันนะเหมือนว่านั่นแหละ
อืม
คนละขนาดนี้มันก็คนขนาดนี้ทั้งหมดแหละผมก็ไม่ได้ให้ว่าตัวนี้เล็กให้น้อยที่ไหนก็ให้เท่ากันหมด ผมไม่ได้ว่าตัวนี้ใหญ่ให้เยอะใช่
ครับผม
ผมให้เท่ากันหมด
เออใช่คุณตาเพราะดูกองหญ้าด้วยมันเท่ากันนะ
ครับมันเท่ากันหมดแหละคนละโอบเดียวโอบเดียวเท่ากันหมดไอ้ไหนหมดก่อนก็แถม
โอบเดียวโอบเดียวนะ อ่า
ปกติ
ให้กินเท่ากัน
ให้กินเท่ากัน ผมไม่ได้ลำเอียงว่าตัวนี้กินเยอะตัวนั้นกินน้อย
อืม
เหมือนกับตัวอยู่ฝั่งนั้นน่ะผมตั้งแต่ผมเลี้ยงมามันไม่เคยผอมเลยนะ
ตัวไหนคุณตา
นี่ตัวฝั่งนี่นะมันไม่เคยที่ว่าจะมีกระดูกให้เห็นเลย
ซ้ายมือเนี่ย
ยากนะที่จะผอมนี่เพิ่งชุดนี้เลยนี่พวก
อ๋อ ครับผม
เมื่อวานฝนตกผม เหนื่อยด้วยผมเลยเกลียดได้หญ้ามารถเข็นหนึ่งมีอีก
ก็ให้กินไปก่อน <chuckles> ประทังชีพไปก่อน
ให้กินไปก่อนให้ไปรอดก่อนครับวันนี้แหละ2รถเข็น
คนเลี้ยงจะตายแล้ว <chuckles>
ครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงตัวใหญ่ๆยังไงก็ได้เปรียบเนาะ
มันได้เปรียบ ก็ตอนที่ว่าออกลูกมาลูกโครงสร้างเขาใหญ่มันก็ได้ขายได้แพงหน่อย
ครับผม
ก็นั่นแหละสาเหตุผมถึงคัดเอามาแต่มีแต่ตัวใหญ่
อืม ครับผม อันนี้คือแม่บล็อกของเราเลยเนาะ
ๆครับเนี่ยพวกตัวนั้นนะครับ
ที่เราอยากจะได้ตัวใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ครับผม
เพราะตัวนั้นขายลูกเขาไปก็หลายอยู่แหละหลายเติบอยู่แหละ
อืม พอได้
ได้อยู่สมัยนั้นก็ได้ตัวละ30,000
ได้มากกว่า
กว่าบาทก็มี
ครับผม
8 เดือนได้30,000ก็มี
แล้ว อืม แล้วเวลาวัวไม่สบายคุณตาสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
อ๋อผมดูจมูกเขาแห้งเขาไอ น้ำมูกเขาไหล
อืม
บางตัว
ครับผม
มันซึมบางตัวมันก็ซึมมันว่านั่นแหละ
ครับผม
มันไม่เหมือนกันหรอกวัวบางตัวผมสังเกตดูเหมือนกัน
อืม
มันเป็นอาการมันออกไม่เหมือนกัน
ครับผม
บางตัวเขาก็ซึมบางตัวเขาก็ไม่ซึม
ครับผม แล้วเวลามันเป็นสัตว์ล่ะครับคุณตา
อ๋อเป็นสัตว์ผมก็พวกนี้ส่วนมากเขาจะไม่กระโดดขี่กันหรอก พวกนี้ผมจะดูสังเกตดูเหมือนกัน น้ำเมือกเขาไหลออกมาขาวจั่ว
น้ำเมือกไหล
ครับ ผมก็สังเกตดูผม
น้ำเมือกไหลนะ
ครับ
ไม่ปีนกัน
ครับเขาจะไม่ปีนหรอกพวกสาย
ไม่ร้องด้วย
ไม่ร้องด้วยของผมจริง
เป็นสัตว์เงียบดีทั้งนั้น
สัตว์เงียบทั้งหมด
แล้วคุณตาจับสัตว์ยังไงครับ
ผมจับดูว่าถ้าเขาเป็นอย่างนั้นผมก็จับดูเหมือนว่าอะไรจับหลังเขาดูถ้าเขาเอ็นให้ก็แสดงว่าเขาขึ้นแล้วแหละ
จับหลัง
ครับ
ตรงไหนคุณตา
รูปหลังเขา
แป๊บหนึ่งนะ
ครับ รูปหลังอย่างนี้มันก็ เขาก็เอ็นให้แหละวัว
เอ็นก็คือ
คือเขาขึ้นแล้วแหละเขาพร้อมที่จะให้ตัวผู้ขึ้นแล้ว
อ๋อ คุณตาจับหลังแล้วมันจะแอนลงงี้
ครับถ้าเขาขึ้นแรงๆก็จับหลัง
วัวก็จะเอ็นหลัง
ครับ
อันนี้คือเป็นสัตว์นะแต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นสัตว์เนาะ
ครับ อันนี้ท้อง 2-3 เดือนครับ
ครับผม ก็คือไม่ร้อง
ครับ
ไม่ปีนกันแต่มีน้ำเมือกไหล
ครับ ครับ
แล้วคุณตาก็มาจับด้านหลังตรงเมื่อกี้เนาะ
ครับผมก็เปิดดูมันว่านั่นแหละถ้าเขาชอบ
ดูทำไมครับ
ถ้าบวมก็แสดงว่าจริงใช่ของเขา
อ๋อ
อันนี้เชื่องเชื่องแต่มันเห็นคนแปลกเขา วัวพวกนี้เชื่องหมดแหละ
ครับผม
แต่เขาเห็นคนแปลกเขาก็
โอ้ ตื่นเต้นหน่อย
ตื่นว่าครับ
ครับผม แต่ผมชอบคุณตานะ จับหลังนี่ผมความรู้ใหม่เลยนะ
เดี๋ยวผมจับอย่างนั้นแหละผมจะสังเกตอย่างนั้นแหละของผม
อ๋อ
แต่ของคนอื่นผมก็ไม่รู้ว่าบางตัวมันก็ไล่ขึ้นกันเนาะ
อันนั้นก็ชัดเนาะแต่ของคุณตานี่ไม่ร้องไม่ปีน
ครับ ไม่ร้องไม่ปีนจริง
ครับผม